สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้กับเขาไม่ได้กินจ้ะไปซื้อของไอ้แวะแม็กไปรูมา พอดีวันพุธมันลดราคาจ้ะ พอดีได้โอกาสก็เลยเออ มารีวิวเขาเบิ่งไม่ได้ซื้อของเพอหลายจ้ะซื้อเล็กน้อยเอาไว้เอกกับเขา เพราะว่ามันลดทุกวันพุธนะจ้ะแวะแวะตลอดแต่ไม่ไม่ไม่ได้มารีวิวเขาเบิ่งจ้ะไม่ได้ถ่ายเขาเบิ่ง แต่วันนี้ว่าเราไม่กินข้าวไม่ไม่ได้เอกกับเขาจะซื้อซื้อมาแล้ว พอดีค่อยก็เยอะเยอะมาเพื่อเบิ่งนำจ้ะว่าค่อยซื้อเผือมานำ อันนี้ไอ้ค่อยซื้อปลาสบะมาจ้ะ ปลาสบะมันก็ลดค่อยซื้อมาเครื่องโตเครื่องโตก็ไปถืออยู่ไม่แพง ปลาสบะ ปลาสบะนอร์เวย์ ไม่รู้จักว่านอร์เวย์จริงไม่จริงปลาสบะนอร์เวย์จ้ะ ซื้อปลาไอ้สบะมา ปลาสบะ กับข้าวค่อยได้ปลาสบะมื้อนี้นะแล้วก็ไอ้ ค่อยซื้อไอ้ ยำปลาดุกฟูจ้ะ ยำปลาดุกฟู อันนี้ก็ลดราคาจ้ะ ทุกวันพุธมันจะลดราคาจ้ะซื้อยำปลาดุกฟูมา วันนี้ค่อยซื้อสำเร็จค่อยไม่ได้เอฟ แล้วก็ไอ้ ค่อยซื้อแกงเขียวหวานจ้ะแกงเขียวหวานสำเร็จเลย สามสิบบาทจ้ะไม่แพง เพิ่นแพ็คอย่างดีจ้ะสามสิบบาทไม่แพงได้ สามสิบบาท ยำปลาดุกฟูก็ลดแล้วก็เลย สามสิบเก้าบาทจ้ะ สามสิบเก้าบาท ค่อยลืมบอกราคาอันนี้ก็ห้าสิบเก้าบาทจ้ะไม่แพง วันนี้เลยเอ็ดกินแบบนี้จ้ะไม่ได้กับเขาอืม กับข้าวอันนี้ แล้วก็ได้ ปลานิ่นก็ลดจ้า ตัวใหญ่ใหญ่ ปลานิ่นเหลือสามสิบเก้าบาทจากจากราคาห้าสิบห้าบาทจ้ะ สามสิบเก้าบาท ค่อยซื้อมาสองตัวจ้ะ ค่อยซื้อมาสองตัว มันไม่แพงนะจ๊ะมันถืออยู่ ค่อยก็แวะตลอดอยู่ค่ะค่อยไม่ได้ไม่ได้มารีวิวมาเบิ่ง แล้วก็ไอ้ค่อยซื้อไอ้ เต้าหู้จะเอาไว้ต้มจืดหมูยอเอาไว้ซื้อมะม่วงมะมาแบบซ่านนะจ๊ะ เห็ดเข็มทองจ้ะ ไปเสิร์ฟต้มจืดเห็ดเข็มทองสิบห้าบาทจ้ะเห็ดเข็มทอง วุ้นเส้นจ้ะซื้อไว้ แล้วก็ไอ้ ไปซื้อไส้กรอกมันทะลุคอยค่ะ เออเพิ่นเอาไว้เวฟกินเวลาเลิกเล่นแล้วมันหิว ซื้อไส้กรอกไว้ อันนี้รู้สึกว่าไอ้ ร้อยเก้าบาทจ้ะจากจากร้อยยี่ร้อยยี่สิบเก้า ร้อยยี่สิบเก้าหรือร้อยร้อยเก้าบาท ร้อยเก้าบาท อันนี้พักจ้ะพักอันนี้กระทือใจ จากสามสิบเก้าเหลือยี่สิบเก้าบาท กะหล่ำ เอาผักกาดขาวจ้ะผักกาดขาว ผักกาดขาว จากสามสิบห้าก็เลยยี่สิบเก้าจ้ะ แล้วก็ซื้อซื้อผักกวางตุ้งมาบางเธอนึ่งผักไอ้นึ่งป่าจ้ะ ผักกวางตุ้ง ค่อยซื้อมาสองกำรู้สึกว่ากำละเก้าบาท ได้หลายแล้วจ้ะ มันก็ง่ามเลยล่ะ เก้าบาทจ้ะ ไปซื้อมาสองกำ ไปซื้อมาสองกำ เก้าบาท ข้าวแรงมื้อนี้เนี่ยได้ป่ากับไอ้นี่นะจ๊ะ แล้วก็แกง มื้อนี้มีไอ้กับข้าว แล้วก็ไอ้ ค่อยซื้อมะพร้าวมานำล่ะ ค่อยซื้อมะพร้าวมาสองหน่วย อืมเขาเอิ้นมะพร้าวป่ะเนาะค่อยก็จื้อไม่ได้ มะพร้าว ธรรมดาแต่ว่ามันแซ่บไปละ <laughs> ค่อยก็จื้อไม่ได้เขาเอิ้นมะพร้าวค่อยซื้อมาสองหน่วยเป็นเสิร์ฟแพ็คยังดีจ้ะ ค่อยเสิร์ฟแพ็คยังดี ซื้อมาสองหน่วย ค่อยซื้อแซ่บอยู่ ค่อยซื้อมาสองหน่วยรู้สึกว่าไอ้นี่ สาม สามสิบห้าบาท ลูกละสามสิบห้าบาท ซื้อมาสองลูกค่ะ ซื้อมาสองลูก นี่เจ็ดสิบบาทค่ะ สองลูก เจ็ดสิบบาท วันนี้ก็ไม่ได้เอ็ดกับข้าวจ้ะ รีวิวของให้ดูนะคะ เนี่ยแค่นี้จ้ะ ก็ไม่แพงนะจ๊ะหมดหมด หมดไป สี่ร้อยกว่าบาท แต่ไม่รวมมะพร้าวไม่รวมมะพร้าวก็ห้าร้อยกว่าบาทจ้ะ ก็ไม่ว่าแพงก็ดอจ้ะธรรมดาอยู่ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเด้อมารีวิวให้เบิ่งไม่ได้กับข้าวไม่ได้กินมื้อนี้นะ มารีวิวของให้เบิ่ง เดี๋ยวมื้อหลัง ยังละแวะอีก ทุกเธอวันพุธจ้ะแม่ก็ไม่รู้มันมันลดราคาทุกวันพุธ ทุกวันพุธนะคะถ้าใครแวะแวะได้นะคะ ลดราคาเยอะแยะเลยค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่เข้ามาชมใจสาวภูไทค่ะฝากไอเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้โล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 ด้วยให้เลยจ้าจ้าฝากเป็นกำลังใจนะจ้าสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ